สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนนี้ ขออาศัยนอนสักคืน กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ วันนี้ไม่มี ถ่ายติดรูปใครแน่นอนนะครับ วันนี้ก็จะอยู่แต่อู่ของผมเอง ถ้าถ่ายติดคนอื่นนี่อาจจะมีความผิดทางกฎหมายนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมนะฮะ โอ้ ผมจะพากิ๊กไป เตะบอลไปดูบอลนี่คงกล้องทางสนามก็คงไม่ถ่ายเจอนะครับ แค่พากิ๊กไปดูบอลนี่มันมีผลกับ ตัว พวกผม ทั้งคนทั้งประเทศเลยเนี่ย แค่มึงสองคนไปถ่าย <laughs> แค่มึงสองคนไปดูอะไรนะ ไปดูบอลนะ <laughs> แล้วก็จับเจอนะครับ ทำให้พวก ผมเนี่ยเดือดร้อนนะ <laughs> นี่สุดยอดเลยว่ะ ใครแม่งออกกฎหมายวะ คิดได้ไง หรือว่าตัวเองก็มีกิ๊ก พาเด็กเข้าโรงแรม ไม่อยากให้ใครก็ถ่ายเจอ หรือว่ามันยังไง เวลาเข้าด่านแล้ว เจ้าหน้าที่ไม่อยากให้ถ่าย <laughs> เลยออกกฎหมายมาซะอย่างนั้นน่ะ โอ้มันห้ามไม่ได้หรอกครับ ทุกวันนี้ ความเป็นส่วนตัวเนี่ย ความเป็นส่วนตัวนี่ มันเกินขอบเขตไปแล้ว นอกจากว่าคนคนนั้นอ่ะ ถ้าคนคนนั้นเขาไม่ยอมไม่ถ่ายเนี่ย ก็อาจจะเป็นปัญหาได้เฉพาะแค่คนคนนั้น แต่มันอย่าไปมัดรวมนี่ครับว่า ไปถ่ายติดคนอื่น โดยที่เราไม่รู้จักแล้วเราผิดกฎหมายอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ใช่นะ ผมว่าไม่ใช่หรอก เวลาเราถ่ายใครมันก็เจออยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร เขาก็มาเที่ยวเหมือนกัน เขาก็มากินอาหารเหมือนกัน เขาก็ไปนู่นนี่นั่นเหมือนกัน นะครับ มันคงไม่มีหรอกครับ ไอ้คนที่ว่า พากิ๊กไป ไปดูการแข่งขันแล้วไปเจอ นะครับ เมียจับได้ <laughs> อันนั้นคือความสวยครับ <laughs> แหม น่าจะดังเนี่ย โอ้ ไงครับ โอ้ ว่าไงละทิศ นี่เจ้าของรถนะครับ อีสุ <laughs> นี่เจ้าของรถอีสุ ขับก็ไม่ได้ขับ ซื้ออย่างเดียว ขับก็ไม่ได้ขับ พวกเอาไปพาไปคว่ำซะแล้ว <laughs> โอ้ คันนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ คันนี้ ช้าหน่อยนะครับ พี่นนท์ครับ ช้าหน่อยนะครับ พี่นนท์ครับ นี่ครับบ้านนี่พอตกกลางคืนมันจะออกแนวฮือฮือฮือ ข้างบนนี่ครับนี่ครับเนี่ยข้างบนนี่ไม่มีใครนะครับนี่ข้างบนนี่มีแต่ที่ว่างเปล่าครับ มีใครเห็นอะไรแปลกๆไหม พาม <laughs> นี่ครับสุพจน์ออโต้สวิตนะครับ 0929712788 ไม่ได้โฆษณานะครับแค่บอกให้รู้ <laughs> ผมบอก FC ว่าผมจะเก็บของณตอนนี้ของก็ยังเกลื่อนอยู่เลย เพราะว่าได้ที่แล้ว อู่อื่นเขาอาจจะเป็นสาระมากมายนะครับ อู่ผมสาระไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> ชีวิตช่างมันก็อย่างนี้แหละครับ นะ มันก็เหมือนกับการทำงานทั่วไปครับ ตกเย็นนี่ เวลาเพื่อนฝูงมาพวกพ้องมานี่ก็ เครื่องมือปล่อยไว้ก่อนนะครับ คุยกับเพื่อนฝูงก่อน เครื่องมือปล่อยไว้งี้แหละ นะครับ รถก็ยังไม่เก็บเลย นู่น1คัน2คัน3คัน อันนี้ก็วิทาร่านะ เอ้ยไม่ใช่ APV Curly Carry โอ้ Carry Carry โอ้เรียกยากแท้ เครื่อง G16 นะครับ เครื่อง 1,600 4 สูบหัวฉีด คนละคันนะครับ คันนี้มาใหม่นะครับ ควันขาวเหมือนกัน แล้วก็ เปลี่ยนท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำนี่ ท่อน้ำอะไร แต่ยังมาไม่ครบนะ เรากำลังสั่งทุกค่ายนะครับ ร้านแถวบ้านไม่มี ก็สั่ง Shopee Lazada สั่งหมดนะครับ เพราะว่าไม่อยากเข้ากรุงเทพนะฮะ รอไป รอจนได้ครบแล้วก็ ค่อยมาทำนะครับ เจ้าของบอกไม่รีบ แต่คันนู้นวีโก้นี่เดี๋ยวเอามาเก็บเข้าข้างในนะครับนู่นวีโก้พีรันเนอร์นะครับ ทำหลายอย่างนะครับ ขอบคุณนะครับที่ ไว้ใจ ในการทำงานของผมนะครับ เพราะว่าเจ้าของรถก็มาคุกคีดูการทำงานอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับ แกก็ไม่ได้มาแล้วจะจอดไว้แล้วก็มาแล้วก็คุยเล่นดูการทำงานนะครับผม อันนี้ก็เลโวนะครับเลโวนี่ เลโวนะครับนี่จอดที่นี่ ก็ ทำพวกช่วงล่างนะครับ ส่วนคันนู้นก็รถยกครับ รถ ลุงเขียว สวยลุงแดงก็อยู่นี่นะครับลุงแดงจอด ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบเร่งอะไรนะฮะชีวิตผมอยู่คนเดียว ใครรีบใครเร่งก็ เชิญณที่อื่นก่อนนะครับเพราะว่าณที่นี้ ที่พักพิงของ รถที่ <laughs> เป็นแบบมหากาพย์ เว้ย
เป็นซีรีส์อ่ะเป็นซีรีส์
เป็นซีรีส์ถ่ายซะเห็นกระป๋องเลยอะ ติดเหลืองไหมนี่
คิดเดี๋ยว
ถ่ายเห็นไม่ได้เด้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ใช่ ใช่มันเหมือน ว่าโฆษณาให้เขาอ่ะ
เหมือนการเป็นโฆษณาเนาะ
ใช่ มันไม่ได้ว่า
ไม่เห็นเราเห็นแวบๆเห็นแวบๆ
ใช่มันไม่ได้ว่า เด็กเด็กอายุอะไร
ช่วงนี้ก็ลิฟต์ก็ใช้ได้2ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้มาอีกตัวแล้วนะครับแต่เขายังไม่รื้อ ได้มาในราคา 25,000 บาท พวกกันนะครับเขารื้อทำอู่เขารื้อจากการเขาเลิกจากการทำอู่นะครับ เพราะว่าเขามีการงานที่ดีกว่าการทำอู่ <laughs> เขาก็เลยโละนะครับเพราะว่าเขาจะเปลี่ยนชีวิตเป็นชาวเกาะ เพราะว่าเมียเขารวยนะครับ <laughs> เขาจะเลยใช้ชีวิตเป็นชาวเกาะนะฮะ เมียเขารวยมาก เป็นผมได้เมียรวยผมก็ไม่ทำแล้วครับอู่ ผมเป็นชาวเกาะนะครับ <laughs> ผมก็อยากเป็นชาวเกาะนะครับเพราะว่าผมเบื่อแล้วผมเหนื่อย <laughs> นะฮะ โดนโขกโดนสับก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วก็ผมก็
ยอมยอมไป
มันเลยวัยแล้ว <laughs> ผมคงไปไหนไม่ได้แล้วครับ ชาวเกาะช่วงนี้ ข้างหูนี่ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้ทำรั้วเลยนะฮะหญ้าก็จะขึ้นสูงแล้วเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นดินเตียนๆนี่จะมี บุคคลที่ไม่อยากให้เดินนะเขาก็เดินนะครับนู่นบ้านนู้น พอมีหญ้ารกๆมันก็ไม่กล้าเดินครับ พอตอนหญ้ารกนี่อยากให้มันเดินไงมันไม่เดินอ่ะ <laughs> มันกลัวงู <laughs> ก็เลยบอกว่า วันนี้ไม่ค่อยไปไหนครับงานเยอะ งานผมก็มีทุกวันนะครับงานก็มีทุกวัน งานผมก็มีทุกวันมีไม่ขาดนะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะได้มาทำ YouTube งานผมก็มีเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าประจำอยู่แถวบ้านนี่ก็หลายคันนะ แต่ส่วนมากเขาจะรอได้นะครับเพราะว่าเขาเอารถมาจอดแล้วเขาก็กลับบ้านเพราะว่าบ้านเขาก็อยู่กันแถวนี้นะครับ มันก็เลยไม่ไกลกันเขาก็กลับบ้านไปรถเสร็จเมื่อไหร่ก็โทรหาลูกค้าว่ารถเสร็จแล้ว แล้วก็เขียนบิลจ่ายตังค์นะครับ คือผมทำอะไรนี่ เราก็ทำตรงไปตรงมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องซ่อมรถนะครับมันไม่ได้แล้วหรอกครับ ทำรถ ก็ทุกวันนี้แต่ละคนนี่เงินก็หายากหาลำบากนะครับ นะฮะการทำงานแบบใช้แรงงานเนี่ยเงินมันได้ยากนะครับ มันไม่เหมือนกับการทำ ถือโทรศัพท์ถ่าย คนติดตามเยอะๆแล้วก็ได้เงินเยอะๆนะครับ มันได้ง่ายนะครับ ช่องไหน คนติดตามเยอะ ก็เป็นที่น่ายินดีกับช่องนั้นๆนะครับ เพราะว่ากว่าเขาจะได้คนติดตามการดูเยอะๆนี่ เขาก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เสียแรง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ ในการถ่ายคลิปกว่าจะได้เงินมานะ ก็ต้องใช้แรงเหมือนกันนะครับ ใช้แรงค่าใช้จ่ายในการเดินทางใช้รถ อย่างเราทำรถ เราก็ใช้แรงนะครับ ใช้แรงใช้สมอง ส่วนรายได้จาก YouTube นี่ มันก็ เป็นเงิน หรือว่ารายได้ทุกอย่างนี้ก็ได้จาก พี่ๆ FC นะครับ ที่คอยติดตามแล้วก็คอยดู นะครับผมก็จะตอบแทนพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยการ เวลามาทำรถ ผมก็จะคิดราคาพิเศษนะครับ ราคาจะไม่ธรรมดา พิเศษนี่ก็จะแพงกว่าธรรมดา
เหมือนข้าว
พี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออก๋วยเตี๋ยวอะ
พิเศษนี่40นะ ธรรมดา30 นะครับ ลูกค้าหรือว่าพี่ๆที่โทรมาถามเรื่องรถนี่ก็ขอขอบคุณมากนะฮะ แต่โทรมาในเวลางานนะครับ หลังจาก3 ทุ่มไปแล้ว ผมก็จะไม่ตอบคำถามหรือว่ารับสายอะไรทั้งนั้นนะฮะ หรือว่าคอมเมนต์มา ถาม คอมเมนต์มาถามนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยตอบนะครับ โทรมาดีกว่าครับ บันทึกเบอร์ผมเอาไว้ โทรไลน์ก็ได้ โทรเฟซก็ได้ หรือว่าจะโทรเบอร์ก็ได้นะครับ ถามก็ จะตอบให้นะครับ เพราะว่า ความรู้ เบื้องต้นเนี่ย ความเป็นไปได้เนี่ย ก็จะพอบอกได้นะครับ แต่ไม่สามารถจี้จุดได้เลยว่าเป็นตัวนี้ตัวนี้นะ เป็นการ เขาเรียกอะไร บีบวงกว้างให้แคบลงมานะครับ ในการวิเคราะห์ปัญหา รถยนต์นะครับ อู่ที่เก่งๆมีความสามารถก็มีหลายอู่นะครับผม ของผมก็เป็นอู่หนึ่งเล็กๆนะครับ อู่เล็กๆที่ อะไรอะที่ พอจะ ปรึกษาหรือแก้ปัญหาให้กับพี่ๆได้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะ เพราะว่า ผมมั่นใจนะครับ อู่ที่เขาฝีมือดีๆก็มีเยอะนะครับ ไม่จำเป็นต้องอู่ที่อยู่ใน YouTube หรือว่า อู่ที่อยู่ในเฟซอู่อะไรก็แล้วในโลกโซเชียลก็แล้วแต่นะครับ อู่ดีๆ อู่มีฝีมือที่เขาไม่ลง YouTube ก็มีนะครับ แต่บางทีแถวบ้านพี่ๆอาจจะไม่มีนะ แต่ถ้าเราอยู่ไกลเกินก็ไม่อยากให้มานะครับ อยากจะให้หาอู่แถวบ้านนะครับ นอกจากว่าถ้าแก้แล้วไม่จบไม่หายนะฮะ ถ้ามีเวลาก็ ลองเอามาให้ ผมเช็คดูนะครับ เวลาพี่ๆมาไกลนี่เวลาเช็คนี่ผมไม่ค่อยกล้าคิดค่าแรงหรอกครับ เพราะว่าพี่มาไกลกันนะครับ มาข้ามจังหวัดกันมาเงี้ย ก็เห็นใจนะครับ ผมก็ ไม่ได้เก่งไม่ได้วิเศษวิโสอะไรมากมายนะครับผม คนที่เขาเก่งกว่าเราก็มีเยอะนะครับ เราไม่ได้ว่าไปทำตัว เก่งกล้าเหนือใครนะฮะ การซ่อมรถผมก็ทำเฉพาะ สไตล์ของผมนะครับ เฉพาะเทคนิค ของผมนะฮะ ซึ่งเทคนิค ในการทำงานมันก็เป็นเทคนิคทั่วไปนะครับ ของวิชาชีพ ของช่างนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาเรียกจรรยาบรรณ จิตสำนึกของเราเองนะครับว่า เราจะ ปฏิบัติกับลูกค้าแบบไหนนะฮะ ค่ำคืนนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่าพูดแข่งกับหมานะครับ <laughs> ผมก็พูดไปหมามันก็เห่าไป พูดจนหมาเห่า เขามีแต่พูดจนลิงหลับ นี่ผมพูดไปหมามันก็เห่าไป ไม่รู้มันจะเห่าไปถึงไหน เนี่ย นะเนี่ยพอบ่นปุ๊บมันหยุดเว้ย <laughs> มันเหมือนมันรู้อ่ะ เฮ้ยมันรู้ไงวะ พูดปุ๊บมันหยุดเห่าเว้ย แหม นอนหลับฝันดีนะครับ คืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะฮะที่โทรมาปรึกษาเรื่องรถ ขอบคุณ FC ที่เอารถมาให้ซ่อมนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กับก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ สุพจน์ออโต้สวิตนะครับ 0929712788 นะครับ สำหรับคืนนี้หลับฝันดี วอเอเอเอวอเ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 อ ราตรีสวัสดิ์